สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเกาะขอบเวทีวันนี้นะคะ พี่คลาวกระทองกวาว เอ้ย ไม่ใช่ เจ๊บอยกับสาวหมินจะพาไปชมการประกวดน้องนางบ้านนา กันที่ผับซอยแปดเรดบีทไปดูสิว่าสาวงามเขาพกดวงกันมาแค่ไหน
วันนี้เราอยู่กันที่รัชดาซอยแปดเรดบีวันนี้เขามีงานประกวดน้องนางบ้านนา เออ
แปดมงกุฎนั่นเองเออประมาณนั้น
อ่านะฮะ นี่คุณแม่ก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดเหมือนกัน เขาเคยเป็นหนึ่งในธิดาช้าง แต่ทำเออแต่ทำไมวันนี้ถึงลดเกรดลงมาประกวดวัดดวงคะคุณแม่
ก็มันเป็นการร่วมกันสนุกอะเนาะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากประกวดมันก็เหมือนเล่นเกมเราไม่คิดว่าเป็นการประกวดคนจะคิดว่ามาเล่นเกมกันดีกว่าเนาะเล่นเกมเล่นเกมนางงามจับฉลากเอออย่างนี้ซะดีกว่าเราจะได้แบบว่า
อ่า อ่า นะ เออ
ไม่ซีเรียส
อันนี้คืออะไรคะกองทัพเดินด้วยท้องหรือว่าไงตุน
ใช่หนังกองทัพต้องเดินด้วยท้องแต่พอหนังท้องตึงหนังตาจะหย่อนนะคะ
ตาหยอด นะก็ไม่รู้ว่าวันนี้คุณแม่จะพกดวงมาแค่ไหนสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอทองกวาวแล้วก็
ขาเออ
เออเจอพี่ขาวหรือยังคะ
อ๋อเอามาด้วย
เอามาด้วยอ่ะ
เพราะเพราะ
ต่ำจังเลยนะ
เพราะว่าที่ที่ขาอ๋อเรียกควายมากค่ะ เพราะพี่ขาวของทองกวาวนี่เป็นควายค่ะ
เออนะอาถามหน่อยวันนี้มาในธีมอะไร
ก็นั่นแหละ
น้องนางบ้านนา
เออ
มาเป็นทองกวาว
ดูดูให้ดีด้วยว่าเป็นน้องป่ะ
อันนี้ไหนเป็นน้องไหนเป็นพี่แยกกันไม่ออกเลยนะ
เอ่อธีมง่ายๆก็คือแบบเป็นเหมือนแบบน้องนางบ้านนาก็เป็นสไตล์แบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรอย่างงี้ไงแล้วแบบว่า
รวยนิดนึงติดรวยนิดนึงที่กระเป๋าเพชร
เออ รวย
อ๋อหิ้วกระเป๋าเพชรด้วยดูนะ
รวยอ่ะ
เออนะ
คนสัมภาษณ์ยังใส่เสื้อเพชรเลยอ่ะ
เออนะแต่คนสัมภาษณ์อะเลี้ยงควาย
แต่สมัยก่อนนี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ
เอออันนี้อะไรเอ่ยไม่
ถ้าสมัยก่อนนี่คือแต่งตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโสค่ะ
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
ดูด้วยว่าใครไม่เข้าพวก ดูด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยอะไรนะ
ปกติเราจะเห็นเขานั่งเป็นกรรมการแต่คราวนี้
เขามาขึ้นประกวดเอง
อ่าดูถอยถอยดูดู
ดูหัวจดเท้าด้วยดูอ่ะซูมเข้าไปเห็นไหมเออเหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ
เหมือนจอยลิลานีกับรองนางสาวไทยคนหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้อะ
เป็นไงล่ะภูมิใจไหมคะเหมือนจอยลิลานี
นิดหนึ่งค่ะ
อันนี้คุณคุณหมอนะคะภูมิใจไหมคะหน้าเหมือนรองนางสาวไทย
ก็นิดนึงมั้งเพราะว่านานๆจะได้แต่งทีเนาะเพราะปกติเราก็ไม่ค่อยได้แต่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก่อนแต่งหญิงนี่มีจิ้มหน้าเองบ้างเปล่า
ไม่มีนะหน้าสด
ร่างส่องกระจกแต่งหญิงก็เติมตรงนั้นทีตรงนี้ที
ไม่ไหวนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็แบบว่านิดนึงเนาะให้เป็นไปตามธรรมชาติบ้างอะไรประมาณนี้
นึกยังไงมาลงกันเองเนี่ย
ไม่ได้มาลงค่ะแค่มาโชว์แบบเก๋
ๆมาโชว์
ใช่
ว่าคือมันเหมือนกับว่าให้ความบันเทิงกับน้องๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ให้ความบันเทิงให้กับน้องๆบ้างไงคะ
อ๋อนะเหมือนแนวอะไรนะ เสียงอีสานอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนี้ก็ลมพัดตึงนะ
ลมพัดตึงเนี่ยนะต้องตึงนะเออ
คือสาวผัวเผลอ
อันนี้สาว
ก็คือมาเป็นเม็ดเล่กันแม่ลูก
แน่นอนค่ะอีกคนนะคะสุภชัยจุ๊บ
เดี๋ยวมาค่ะกำลังมาค่ะ
สุภชัยจุ๊บแต่งด้วยเหรอคะ
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ้าวโอ้ยงานวันนี้คงสนุกแน่นอนเลยนะเราอยากดูแล้วแหละเดี๋ยวต้องไปดูข้างในดีกว่านะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยจัดงานบ่อยเหลือเกินนะคะคนนี้
ก็อยากจะเป็นแต่งตัวเองเป็นเจ้าแม่ organize ในวงการกลางคืนวงการสีม่วง
อ่านะคะเอาวันนี้ธีมด้วยค่ะว่าน้องนางบ้านนาเป็นไงคะการ
จริงๆธีมวันนี้ก็คือ Thank you Party ลูกทุ่ง fever แล้วก็มีซีเลบชื่อดังในวงการสีม่วงวงการกลางคืนเราเนี่ยมาโชว์เซอร์ไพรส์โชว์ให้กับท่านผู้ชม แล้วก็มีกิจกรรมแทรกก็คือการประกวดน้องนางบ้านนานางฟ้าจำแลง
อ๋อก็คือการประกวดวัดดวงนั่นเอง
ก็คือนางวัดดวงนั่นเองเสี่ยงดวง
อ่าแล้วกติกาเป็นไงคะ
ก็คือใส่ชุดไทยย้อนยุคแขนก็บอกมนลักลูกทุ่งทองกวาวหรือจะอะไรก็ได้สิ้นคิดเลยก็มาเถอะดูเป็นบ้านนอกบ้านนอกหน่อย
เฉมๆแบบนี้ก็ใส่ได้
ใช้จับจากอย่างนี้ก็ได้แต่นี้ดูเป็นโสเภณีมากกว่านางงาม
โอ้ยเมาหมอยกันแซ่บหลอยมวนซืนมากๆค่ะไม่รอช้าเริ่มเกมกันเลย
อันนี้ใส่ใจลำยอง พี่หรอเออใจหรือใส่สิงเนี่ย อีใส่ใจ อีใส่ใจทำไมอ่ะมึงไม่ปัดไปทางซ้ายเลยอีตกเป อีใส่ใจมึงดีๆ
อันนี้เหมือนแบบว่าชนีคาราโอเกะแบบเฮี้ยๆแถวริมคลองอ่ะ
คาราโอเกะห้าบาทสิบบาท
ชุดสวยมากอันนี้เป็นชุดผ้าไหมไตโหงนะ
เออถอด
สั่งทออย่างดี
ถอดให้รู้ว่ากูเพิ่งมาจากงานส่งนะ
มาจากโครงการศิลปาชีพบางขวาง
บางไทร
บางไทร
สมคิดกุศลสมคิด
อันนี้กระเทยหรือหมอตำแย หน้าตาเหมือนหมอตำแยหิ้วแบบว่ายาสมุนไพร เดี๋ยวใครมีใบน้ำทิมไหมกูจะล้างหน้าหน่อยกูติดตาม
เออต่อไปชอบชอบตรงบาร์คีเปอร์อ่ะ ขอยืมหน่อย
ไปกันเข้าเพลงพอดีเลยเข้าเพลงพอดีเลยอ่ะถือหน่อยถือหน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะ
ขอทำไมอีไม่เป็นสาบเลยเลย
สุดกดจักแร้ยาวมาก ระวังหน้าแม่อีเหี้ย
ไม่ยอม
อ่ะสองแม่ลูกจอมเสียขอเสียงให้ดังหน่อยค่ะ
สิงห์กระทิงแดง คาราบาว คาราบาวเข้ารอบค่ะ เปิดซองดูเปิดซองพี่อาร์ตไว้
และที่เหลือ
ต่อไปหมายเลขสิบสอง
ที่เหลือใจฝ่อนะฮะ
ยังมีรองหนึ่งได้หกพันได้ที่สองสามสี่ห้าและสำหรับหมายเลขสิบสองได้รับรางวัล อ่านให้ยาวนะคะ
น้องนางบ้านนาที่ห้า
ได้ที่ห้าค่ะ
ได้ที่ห้าค่ะยืนไว้เลยนะคะยืนไว้เลย
ต่อไปพี่วายนะคะจาก X Boy
เออที่สี่
ได้ที่สี่นะคะ และหมายเลขสามสิบสี่
ที่สอง
ได้ที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าขอเสียงตบมือ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือน้องนางบ้านนาหนึ่งถึงห้า แปดพัน ได้นี่อีก สองพันเป็นหมื่นหนึ่ง
และรองอันดับที่หนึ่งเรียนเชิญน้องบิ๊กเภสัชกรหน้าใสแล้วก็พี่เชนนะคะ
ไอ้ รองเท้าสุดยอด
แม่ปัดกลับแล้วเหรอ และรางวัลชนะเลิศเรียนเชิญพี่ปัดขอโทษค่ะเรียนเชิญ พี่อาร์ตมอบมงกุฎนะคะเดี๋ยวพี่วายมอบสายสะพาย พี่เชนและรางวัลน้องนางบ้านนาในวันนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดค่ะสาวงามจากเชียงใหม่นะคะ ปีนี้เธอห้าสิบหกแล้วนะคะ เธอได้น้องนางบ้านนาสมใจจริงๆ นางงามวัดดวงนางงามสวย มีหมดนะฮะที่นี่ แล้วคนที่จับได้ที่หนึ่งคือ Face by Art นะคะมอบมงกุฎด้วยนะฮะ
พี่อาร์ตได้เลือกหรือเปล่าคะหรือใช้วิธีเสี่ยงดวงคะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ใช้วิธีเลือกแอบดูหรือว่าเสี่ยงดวง confirm ว่ายุติธรรมนะคะโอเค ขอเชิญทั้งห้าท่านถ่ายภาพรวมมาถ่ายรวมหมู่ก่อนกับสปอนเซอร์นะคะ เรียนเชิญสปอนเซอร์เราทุกท่านขึ้นมาถ่ายภาพด้านบนเลยค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะอาส้มโอแตงโมขึ้นมาสิลูกส้มโอ
ขอเชิญทั้งห้าท่านคุกเข่าเลยค่ะจัดระเบียบ
เชิญถ่ายภาพเลยนะคะ ในที่สุดก็จบสิ้นแล้วนะคะสำหรับนะฮะลูกทุ่งปาร์ตี้กับเราวันนี้นะคะขอบคุณ
อย่าลืมยี่สิบ ยี่สิบห้านี้มาคริสต์มาสกัน